ยาซอง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดิฉันหยาดรุ้งศิครีฤทธากุลค่ะในรายการ Hmong Variety ท่านผู้ชมคะอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมทางบ้านได้โทรเข้ามาสอบถามกันในรายการของเราเกี่ยวกับข้าวใหม่ของคนม้งค่ะว่าสามารถหาซื้อรับประทานกันได้ที่ไหนบ้างค่ะอันนี้ต้องขอบอกคุณผู้ชมทางบ้านก่อนนะคะว่าปกติแล้วค่ะข้าวใหม่ของคนม้งของเราไม่ได้มีไว้ขายนะคะแต่ว่าจะทำไว้เพื่อเซ่นไหว้บรรพบุรุษค่ะและไว้รับประทานภายในครอบครัวและเครือญาติค่ะเพื่อต้อนรับเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนั่นเองนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมทางบ้านท่านใดที่ต้องการอยากจะทานจริงๆแล้วแล้วก็ค่ะสามารถแวะเข้าไปในหมู่บ้านม้งนะคะไปสอบถามกันได้ค่ะกับบ้านหลังไหนที่ยังมีข้าวใหม่อยู่บ้างนะคะก็สามารถแบ่งๆกันไปรับประทานกันได้ค่ะหมดเรื่องของสัปดาห์ที่แล้วแล้วค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เรามาดูเรื่องของเราในสัปดาห์นี้กันบ้างค่ะในช่วง Talk of the Hmong ในวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคุณลุงท่านหนึ่งค่ะซึ่งท่านมีแนวคิดอนุรักษ์ป่าไม้ค่ะและท่านก็มีแนวคิดนี้มาตั้งแต่วัยหนุ่มๆเลยนะคะและวันนี้คุณลุงท่านนี้ค่ะจะพาเราไปเยี่ยมชมผืนป่าของท่านค่ะว่ามีพันไม้อะไรกันบ้างนะคะและที่สำคัญได้ข่าวมาว่ามีต้นยาพิษด้วยค่ะค่ะและในสำหรับในช่วงศิลปะบันเทิงนั้นวันนี้ทีมงานของเราค่ะจะพาคุณผู้ชมไปฟังเพลงเพราะๆจากศิลปินม้งของเราค่ะแต่ว่าจะเป็นใครนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะคะส่วนในช่วงท่องเที่ยวค่ะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทางบ้านค่ะไปเยี่ยมชมหมู่บ้านทับเบิกกันค่ะหมู่บ้านนี้มีสโลแกนว่าดูดาวบนดินค่ะและตอนนี้เขาก็กำลังสร้างหอดูดาวอยู่ด้วยนะคะเราจะรอช้ากันอยู่ทำไมคะคุณผู้ชมไปชมสาระความรู้ดีๆจากรายการ Hmong Variety กันเลยดีกว่าค่ะไปเลยค่ะ
他弄个路不他一下，我他咚咚。
ยาจงสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะเอ็มก็จะพาท่านผู้ชมค่ะมาพบกับผืนป่าอีกผืนหนึ่งนะคะซึ่งผืนป่าบริเวณตรงนี้ค่ะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลของคุณลุงท่านหนึ่งนะคะซึ่งท่านเนี่ยตั้งใจที่จะอนุรักษ์ไว้เรียกได้ว่าเป็นปอดอีกแห่งหนึ่งของที่เข็กน้อยนี่เลยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวตามเอ็มมาเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับ
คุณลุงคะเดี๋ยวคุณลุงช่วยเล่าความเป็นมาของผืนป่าบริเวณตรงนี้ค่ะ
ผืนป่าตรงนี้นี่เราได้อนุรักษ์ไว้ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ สมัยนั้นคนอยู่ในป่าเขายังอยู่ในป่าอยู่นะครับแล้วก็เราก็มาถักถางทำไร่ปีเดียวแล้วก็ปีสองพันห้าร้อย ยี่สิบห้านั้นเราก็อนุรักษ์ผืนป่าตรงนี้ตั้งแต่นั้นมาจนปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ถักถางแล้วก็ แนวความคิดก็คือเราจะเอาไว้เพื่อ เป็นการศึกษา แล้วก็เป็นการดูของ เยาวชนรุ่นหลังว่าทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ของเรานั้นยังมีอะไรเหลือเหลือหลงอยู่ที่เขายังไม่เคยเห็นไม่เคยรู้อะไรอย่างทำนองนี้ครับ
คุณลุงคะพื้นที่บริเวณตรงนี้ค่ะเป็นพื้นที่ส่วนตัวของคุณลุงหรือเปล่าคะ
ครับเป็นที่ส่วนตัว
แล้วทำไมคุณลุงถึงไม่เอาไปปลูกพวกพืชไร่อย่างเช่นขิงข้าวโพดอะไรพวกนี้ล่ะคะ
ก็ตอนแรกก็คิดว่าจะทำเหมือนกันนะฮะทีนี้ก็คิดไปคิดมาก็บอกว่า ดูจากพื้นที่ของบริเวณตำบลเขกน้อยนั้นค่อนข้างจะไม่มีป่าเหลือหลงเหลืออยู่เพราะฉะนั้นเราน่าจะเป็นตัวอย่างที่จะอนุรักษ์พื้นที่แล้วก็ป่าไม้ตรงนี้ที่เป็นของตัวเองเนี่ยเอาไว้ให้ลูกหลานเขาจะได้เห็นในวันข้างหน้าว่าเออตรงนี้ยังมีป่ามีไม้มีอะไรหลายๆอย่างที่เป็นธรรมชาติอยู่นะครับ
อันนี้นี่คือคุณลุงดูแลเองทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
ครับดูแลเองครับ
ยากไหมคะกับการที่ว่าเราจะป้องกันไม่ให้คนอื่นเข้ามาตัดแล้วก็ถางที่ของเราเนี่ยค่ะ
ครับค่อนข้างจะยากนะครับเพราะว่าเราต้องไปทำมาหากินเพราะฉะนั้นช่วงที่เราไปทำมาหากินแล้วนั้น มีคนลักเล็กขโมยน้อยที่เขาจะเข้ามาขโมยของเราในในพื้นที่ตรงนี้อย่างไปตัดต้นไม้มั่ง
อือฮึ
มาเอาไอ้ต้นไหวไปกินมั่งเอาต้นค้อมั่งอะไรเงี้ยเราก็จะไม่เห็นแต่ว่าเราพยายามจะอนุรักษ์ไว้ให้ได้นะฮะก็เลย
อืมก็คือว่าถ้ามีเวลาว่างจะแอบมาดูบ้าง
ครับ
คุณลุงคะแล้วเมื่อแต่ก่อนนะคะคุณลุงมาอยู่บริเวณตรงนี้เลยหรือเปล่าคะ
ครับ ครับจริงๆแล้วบ้านจริงๆนี่อยู่ที่ตำบลเขกน้อยปัจจุบันนี้นะครับแต่ว่าตรงนี้ก็คือไร่ที่ลงเข้ามาถักถาง ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แล้วก็จากนั้นก็ มาสร้างกระต๊อบไว้ตรงนี้ก็มาเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวนะครับ อยู่ประมาณสิบกว่าปีนะครับหลังจากนั้นก็ไม่อยากจะอยู่ก็เลยกลับไปที่บ้านเอามาย้ายสัตว์ต่างๆเข้าไปในบ้านแล้วก็เลยปล่อยทิ้งพื้นที่ตรงนี้ก็เลยไม่มาอยู่ต่อไปตรงนั้นช่วงนั้นนะฮะ
อืมแต่ก็ยังเข้ามาดูแลอยู่
ครับต้องมาดูแลฮะไม่งั้นก็จริงๆแล้วตำบลเขกน้อยนั้นป่ามันก็จะหมดไม่มีที่ไหนแล้วครับที่จะมีต้นไหวต้นค้อแล้วก็ต้นไม้ใหญ่อย่างนี้ไม่มีเลยนะฮะ
ในส่วนที่เป็นพื้นที่ของตัวเอง
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ เรากันไว้ได้ก็คือด้วยใจรักแล้วก็ เราก็พยายามมาดูแลแล้วก็ประกาศให้ชาวบ้านเขารู้ว่าพื้นที่ตรงนี้เราเราอนุรักษ์ไว้เราห้ามนะใครอย่ามาตัดของเราไป
คุณลุงคะเมื่อทางเข้ามาเนี่ยค่ะมีต้นไม้เต็มไปหมดเลยอะค่ะคืออยากให้คุณลุงช่วยแนะนำต้นไม้หน่อยได้ไหมคะว่ามีต้นอะไรบ้างที่สำคัญสำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ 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 คือ ต้นต้นค้อเนี่ย สองอย่างด้วยกันสำคัญต้นนี้นะครับต้นไม้ต้นนี้เนี่ยจะมี น้ำยามันจะเป็นพิษนะครับ สรรพคุณมันก็คือสมัยก่อนนี้คน โบราณโบราณนี้เขาจะไม่มีปืนนะครับเขาจะใช้หน้าไม้แล้วก็จะไปตักน้ำยามาประทาทาลูกดอกนะครับ
แค่กรีดกรีดออกนะน้ำยามันก็ออก
ครับกรีดยางมันก็ออกแล้วทีนี้ก็ไปยิงสัตว์นะครับสัตว์ก็จะได้มีอาการสัตว์ก็จะล่วงมาตายนะครับ
แล้วถ้าโดนกับคนนะคะ
คนก็น่าจะตายเหมือนกันนะครับเวลาเขาไปตัดนี่เขาต้องระมัดระวังอย่าให้มีแผลนะครับ
<laughs> อืม
ไม่งั้นก็เดี๋ยวก็จะเข้าตัวเองนะครับ ส่วนต้นกลางตรงนี้ก็เป็นต้นหวายนะครับถ้าน้องๆบางคนที่เขายังไม่เคยรู้จักเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ว่าต้นหวายมันเป็นยังไงเนี่ยฮะต้นต้นกลางตรงนี้นะครับที่มีใบเล็กๆอยู่เนี่ย
อืม
ต้นหวายในสรรพคุณก็คือมันจะมีอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งตัดเครือมันไป ถักเป็นเก้าอี้เป็นที่นั่งก็ได้ไปเป็นที่นอนก็ได้นะฮะ
อ๋อที่นั่งหวายที่เขาทำกันอะนะคะ
ครับ หรือว่าหลายๆอย่างนะฮะสามารถทำได้แล้วก็เขาจะเอายอดยอดอ่อนนั้นไปต้มกินก็ได้นะฮะ
อืมค่ะ
ต้นหวายนะครับ ส่วนต้นค้อนะครับต้นค้อคือต้นนี้นะฮะต้นค้อนี้ก็ สามารถเอาต้นมันไปต้มกินก็ได้นะฮะ เอาไอ้ลูกไปไปกินก็ได้ ส่วนใบค้อนั้นจะมีประโยชน์มากสำหรับคนบนเขาบนดอยเนี่ยเขาไม่มีเงินที่จะไปซื้อสังกะสีอะไรเนี่ยเขา อาจจะใช้ใบตรงนี้ไปถักนะฮะแล้วก็ เป็นให้เป็น
หลังคาบ้าน
ครับมุงหลังคาบ้านได้นะฮะ
แล้วอยู่ได้นานไหมคะ
อยู่ได้ประมาณสองปีนะครับ
ใบแค่อันเนี้ยน่ะนะคะ
ครับผม
โอ้นานเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม
ครับส่วนต้นนี้นะครับต้นนี้ก็คือต้นกอกน้ำนะครับที่เมื่อกี้ผมเก็บลูกเอาให้เห็นนี่นะครับ ลูกกอกน้ำนะครับ แกะข้างในจะเป็นเม็ดสีขาวอย่างนี้ก็จะกินได้นะครับกินแล้วก็จะมันนะฮะ ต้นกอกน้ำนะฮะ
อืม
อันนี้เป็นชาแท้ๆที่ในบ้านเราก็มีนะฮะเขาจะเก็บลักษณะนี้ ชานี้ก็เป็นเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่สามารถถ้าปลูกได้เยอะเนี่ยก็เป็นเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่สามารถทำได้รายได้ดีพอสมควรนะฮะ
อืม
แต่ว่า รู้สึกบ้านเรานั้นไม่ค่อยไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่ เพราะว่าน้ำหนักมันไม่ไม่ค่อยได้เพราะเวลาเราไปทำแห้งแล้วมันจะเบากระสอบนึงก็ประมาณยี่สิบสามสิบกิโลอะไรเงี้ย
อื
แต่ว่า รู้สึกรสชาติจะอร่อยเนี่ยอร่อย
รสชาติ
คิดว่าลุงก็ลุงกำลังคิดว่าลุงจะขยายพันธุ์แล้วก็พยายามจะปลูกพื้นที่นี้ให้เยอะแล้วก็อนาคตถ้าตำบลเข็กน้อยเปิดการท่องเที่ยวแล้วก็น่าจะทำตัวนี้ขายให้นักท่องเที่ยวสิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นที่อยากจะอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานเราข้างหลังเขาจะได้รู้ว่าเออมันยังมีอย่างนี้อย่างนี้อยู่ในพื้นที่เราเนาะอย่างนี้นะครับก็เลยพยายามจะอนุรักษ์ไว้นะครับ
คุณลุงคะในพื้นที่บริเวณตรงเนี้ยค่ะถ้าสมมติว่ามีเยาวชนนะคะรวมกลุ่มกันมาคืออยากจะรู้จักแล้วก็อยากจะศึกษาเกี่ยวกับว่าพันไม้ต้นไม้ของคนม้งที่มีมาตั้งแต่อดีตอะค่ะ
ครับ ครับ
คุณลุงเป็นพื้นที่เปิดไหมคะ
เปิดครับทุกวันนี้ก็เป็นพื้นที่เปิดอยู่แล้วนะครับอย่างทุกวันนี้ก็มีการแสดงหนังหลายๆเรื่องที่เขามาใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับเพื่อแสดงเป็นละครเป็นหนังอะไรเนี่ยเขาก็มาใช้พื้นที่ลุงก็เปิดนะครับแล้วก็ถ้าเยาวชนหรือน้องๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องป่าเนี่ยครับอยากจะมาดูมาศึกษาก็ยินดีที่จะพามาแนะนำแล้วก็มาดูนะครับ
คุณลุงคะแล้วคุณลุงคิดว่าคุณลุงจะอนุรักษ์ผืนป่าผืนเนี้ยไว้ค่ะอีกนานเท่าไหร่อะคะ
ครับลุงก็คิดว่าจะอนุรักษ์ไว้จนกว่าชีวิตของลุงจะสิ้นไปแล้วก็จะพยายามให้ลูกหลานเนี่ยอนุรักษ์ต่อไปนะครับเพราะว่าเป็นผืนป่าผืนเดียวที่ยังมี พืชพันธุ์ธัญญาหารที่อยู่ในนี้ครบสมบูรณ์นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ลูกหลานต่อไปเนี่ยเรียนรู้ว่าเออผืนป่าตรงนี้ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยรู้อยู่ในพื้นที่นะครับ
ค่ะแล้วก็สำหรับในวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลแล้วก็ความรู้ดีๆกับคนรุ่นหลังแล้วก็เยาวชนต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
Lưu chạy du khoa tư thao mù lờ lòng đông chân cha lòng xong chân ta lưu chạy du na cho cả lo gió lưu chạy du nó tư yêu.
Tua khó xia khoa vì chỉ mua có số nó lo đời hoa lời tí cú rong chia cho số nó dễ nhỏ y lần khó xia gì xia qua thì vì chỉ mua có xia nó còn cho lần từ nhỏ số nó lo đời vô lời tí cũng lòng xia có nhỏ khó tư lu xiên chữ lưng cho hoa mò cho cho có hoa nu hoa mò yuan cho có mu cho thảo tư số nó lo đời vô lời tí cú rong chia cho số nó dễ nhỏ y lần khó xia gì xia qua thì vì chỉ mua có chỉ hơi nó còn cho lần từ nhỏ số nó lo đời vô lời tí cũng lòng xia có nhỏ khó tư lu xiên chữ.
lư cho mò yo cho có wa nu wa mò yo cho có mu cho thảo tư.
วันนี้ทางรายการ Hmong Variety จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชมภูเขา ที่สูงที่สุดของจังหวัดเพชรบูรณ์ นั่นก็คือภูทับเบิก ซึ่งมีความสูงจากระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เมตรเชียวนะคะ ภูทับเบิกตั้งอยู่ที่ตำบลวังตาล อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ห่างจากตัวเมืองอำเภอหล่มเก่าประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร ผ่านเส้นทางพื้นราบ ยี่สิบสอง กิโลเมตร และเส้นทางขึ้นเขาผ่านโค้งธรรมดาและโค้งหักศอกกว่าร้อยโค้งเชียวนะคะท่านผู้ชม เราสามารถไต่ระดับความสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ด้วยระยะทางประมาณ สิบแปด กิโลเมตรค่ะ ระหว่างนี้จะได้เห็นทิวทัศน์ธรรมชาติด้านล่างที่สวยงาม ตลอดเส้นทางการเดินทางเลยค่ะ
ท่านผู้ชมคะณจุดที่เอ็มยืนอยู่ตรงนี้นะคะ อากาศเย็นสบายมากๆเลยค่ะเอาละค่ะอีกเพียงแค่ หก กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเอ็มจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปเยี่ยมชมสวรรค์บนดินกันค่ะ
ประชากรส่วนใหญ่ของที่นี่เป็นชาวเขาเผ่าม้งค่ะ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำไร่ ปลูกกะหล่ำปลี มันฝรั่ง ผักผลไม้เมืองหนาว เพราะฉะนั้นที่นี่เราจะพบเห็นไร่กะหล่ำปลีของชาวบ้าน ตลอดสองข้างทางถนนเลยค่ะ เห็นว่าที่นี่เป็นแหล่งปลูกกะหล่ำปลีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยนะคะ
ท่านผู้ชมคะอากาศของภูทับเบิกที่นี่นะคะ อากาศดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทางด้านข้างของเอ็มทางด้านนี้นะคะ ก็เป็นเส้นทางนะคะที่เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ เราได้ขึ้นมาค่ะเอ็มเชื่อได้เลยนะคะ ว่าท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นทะเลหมอกที่สวยงามขนาดนี้ก็ได้นะคะ
และสิ่งพิเศษที่นอกเหนือจากแปลงไร่กะหล่ำปลีบนเนินเขาที่สลับซับซ้อนแล้ว ในช่วงฤดูหนาว ราวเดือนธันวาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ บนผืนป่าของภูทับเบิก ซึ่งเต็มไปด้วยต้นนางพญาเสือโคร่ง พากันออกดอกสะพรั่งเต็มขุนเขา จนทำให้ผืนป่าใหญ่กลายเป็นสีชมพูสวยงามยิ่งนัก หากเรายืนอยู่บนถนนที่ตัดผ่านเนินเขาน้อยใหญ่ จากทางแยกด่านที่ทำการอุทยานภูหินร่องกล้า สู่บ้านทับเบิกระยะทาง หก กิโลเมตร ทางด้านซ้ายเราจะเห็นเป็นทิวเขาสลับซับซ้อน แต่งแต้มด้วยสีชมพู ส่วนด้านขวามือจะเป็นแปลงกะหล่ำปลี ประดับประดาขุนเขา ราวปูพรมสีเขียว
คุณลุงคะเดี๋ยวคุณลุงช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของชุมชนม้งแห่งนี้ให้พวกเราได้รับทราบหน่อยนะคะ
ครับผม จริงๆแล้วที่นี่เป็นหมู่บ้านถ้ำเบิกทางด้านหลังที่เห็นหมู่บ้านตรงนี้เป็น หมู่บ้านถ้ำเบิก จริงๆคนเป็นมาของหมู่บ้านถ้ำเบิกนี้ก็อยู่มาประมาณสองร้อยปีน่าจะได้ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยตามที่ ปู่ย่าตายายเขาเล่ามาให้ฟังเนี่ยตอนที่เขาอพยพมาจากประเทศเราที่มาอยู่ตรงที่หมู่บ้านถ้ำเบิกนี้อำเภอหล่มเก่าเนี่ยยังไม่เป็นอำเภอมี มีบ้านประมาณสักยี่สิบกว่าหลังเพราะฉะนั้น ไอ้ที่ที่มาอยู่ที่นี่ก็ประมาณสักเกือบสองร้อยปี
อืม
จริงๆที่บริเวณที่เห็นตรงนี้เมื่อก่อนนั้นเป็นสถานที่ที่ปลูกฝิ่น แต่ว่าเมื่อพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเราก็ <coughs> เข้าใจผิดแล้วเราก็ เข้าป่าเป็นผอคอได้ประมาณสักสิบห้าปีได้ เพราะฉะนั้นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเราก็ กลับมาร่วมพัฒนาชาติไทยอีกครั้งหนึ่ง ก็เรามาก็กลับมาอยู่ที่ที่เดิม ก็กลับมาแล้วเราก็มีทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็มาส่งเสริมปลูกกะหล่ำปีแล้วก็ปลูกพืชที่ไม่ผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นเราก็ปลูกมาระยะหนึ่งก็มีผู้ว่าลิเลก ถึงฝั่งนะก็ขึ้นมาจากสถานที่ตรงนี้เป็นที่ท่องเที่ยว ทุกวันนี้ก็เลย มีชื่อเสียงก็ขึ้นมา
ท่านผู้ชมคงเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่านอนทับเบิก สัมผัสความหนาว ดูดวงดาวบนดิน เนื่องจากที่นี่มีทิวทัศน์รายล้อมด้วยธรรมชาติ และป่าไม้ที่สวยงาม สภาพภูมิอากาศเย็นตลอดทั้งปี เนื่องจากร่องลมเย็นจากเทือกเขาหิมาลัย และอยู่บนที่สูง จึงสามารถมองเห็นทิวทัศน์ได้กว้างไกล โดยช่วงเช้าจะมองเห็นกลุ่มเมฆและทะเลหมอก ตัดกับยอดเทือกเขาเพชรบูรณ์นั่นแหละค่ะ บริเวณจุดชมวิว มีหน่วยพิทักษ์ของอุทยานภูหินร่องกล้าตั้งอยู่ค่ะ ภูทับเบิกยังเป็นสถานที่สำคัญของจังหวัดเพชรบูรณ์ คือเป็นจุดรองรับน้ำฟ้ากลางหาว หากท่านผู้ชมยังไม่เคยได้ริมรสกับสายลมหนาว บวกกับสัมผัสดวงดาวบนพื้นดิน และที่ตื้นตันกว่านั้นคือ สายลมทะเลหมอก สามารถเที่ยวที่ภูทับเบิก อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ได้นะคะ ชาวม้งที่นี่ทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับแนวคิด การอนุรักษ์ป่าไม้ของคุณลุงค่ะดิฉันก็อยากให้เด็กรุ่นหลังๆเอาเป็นแบบอย่างมากๆเลยนะคะและต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคุณลุงอนุรักษ์ป่าแบบนี้ไปอีกนานๆค่ะส่วนหมู่บ้านทับเบิกค่ะถ้าปีนี้คุณผู้ชมทางบ้านท่านใดมีโอกาสได้ไปแล้วแล้วก็อย่าลืมเก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะมาฝากดิฉันและก็ทีมงานรายการ Hmong Variety ของเราด้วยนะคะได้ข่าวมาว่าที่นั่นทะเลหมอกสวยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะใกล้เข้ามาแล้วค่ะกับการประกวด Miss Hmong Thailand ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะปีนี้จัดขึ้นที่ตำบลเขกน้อยอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะระหว่างนี้คุณผู้ชมท่านใดที่ผ่านไปแถวนั้นค่ะก็สามารถแวะเข้าไปชมและก็ร่วมกิจกรรมดีๆได้ในการประกวดได้ค่ะเพราะว่าตรงกับเทศกาลปีใหม่ม้งในหมู่บ้านด้วยนะคะหากคุณผู้ชมท่านใดมีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับรายการ Hmong Variety ค่ะสามารถส่งข้อเสนอแนะของท่านมาได้ที่อีเมล starm at starm dot co dot th ได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากร้านขายเสื้อผ้าชาวดอยจตุจักรค่ะเห็นว่าที่นั่นมีเสื้อผ้าลายปากมุ้งสวยๆมากมายเลยค่ะและเหมาะกับการสวมใส่ทั่วๆไปด้วยนะคะคุณผู้ชมท่านใดสนใจสามารถแวะไปอุดหนุนกันได้นะคะและเครื่องประดับสวยๆจากปาริชาติค่ะพบกับดิฉันได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ยอซงซินจีดัว